สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับห้างทองหวังยังมีสาขา Gold เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นำเสนอข้อเอ่อเป็นสร้อยคอนะคะ น้ำหนัก หนึ่ง บาทนะคะ เป็นงานลงยานะคะ มีสีพาสเทลนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ สีแรกเป็น เหมือนหัวใจอะค่ะ หัวใจติดกันสองดวงนะคะ แล้วก็เป็นงานฉลุนะคะ ตัวเส้นจะเป็นเบนซ์นะคะ อันนี้เป็นตุ้มเดี่ยวๆนะคะ เป็นตุ้มข้าง ตัวนี้นะคะสีม่วงค่ะ จะมีขั้นดอกพิกุลด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น เหมือนแบบว่าเม็ดตุ้มสามเม็ดนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ เป็นเหมือนแบบว่าแดงเงาเงานะคะ เป็นหัวใจนะคะ หัวใจคู่นะคะ หันแบบเหมือนแบบเขาเรียกยังไง หันหัวชนกันนะคะลูกค้า อันนี้แต่ตอนนี้จะมีสามสีนะคะ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เจ็ด ห้า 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 นะคะ หรือว่าจะมาชมของจริงได้ที่หน้าร้านได้เลยนะคะ